สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้พี่เพชรมีวิธีการนุ่งซิ่นแบบวาดมาฝากนะคะลองทำตามดูค่ะ วันนี้อุปกรณ์ที่ใช้นะคะคือสายรัดซิ่นค่ะ เวลานุ่งแบบวาดนะคะสามารถป้ายได้เลยค่ะ ดูตำแหน่งของงานวาดให้อยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ใช้สายรัดค่ะรัดได้เลยค่ะ ในกรณีที่ลูกค้าใส่เสื้อสั้นใช่ไหมคะลูกค้าไม่ต้องพับตรงหัวซิ่นก็ได้ค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะหรือว่าจะพับลงก็ได้แล้วแต่สะดวกค่ะ เรียบร้อยค่ะลองนำวิธีไปปรับใช้ดูนะคะสวัสดีค่ะ